ส่วนอันนี้เดี๋ยวให้ดูค่ะ บีเอ็ม กับกระบะเขาปาดหน้ากันเนาะ
ทำไม
แล้วสุดท้ายไปจบแบบนี้ค่ะ
ใช่ป่ะบีเอ็มเอามึงเอากับเขาเลยมึงกล้า อ่ะมึงเอากับเขาเลยเอา บีเอ็มเอ้ยลูกแม่กูเอ้ย
โอ้
โอ้โฮบีเอ็มทะเบียนแดงนี่ใช่ไหมโอ้โฮ
โหคุณผู้ชม ใช่
เอ้ย
นั่นจงใจไหมอะ
ก็นี่แหละเขาปาดกันมาดอมแล้วสุดท้ายมันก็เกิดเรื่องจริงๆ
มีกล้องไหม มันบีเอ็มป้ายแดงด้วย
รู้ป่ะว่าฝั่ง บีเอ็ม น่ะ
รถเรามี
เป็นนักการเมืองท้องถิ่นที่ปทุมด้วย
โอ้โฮเอาละ
อ๋อเหรอนี่เอาท้ายตบเขาให้
นี่ค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเส้นมอเตอร์เวย์ช่วงลำลูกกาปทุมธานีมุ่งหน้าบางปะอินนะคะ
อืม
บีเอ็ม ป้ายแดงเนี่ยนะก็ขับปาดหน้ากระบะดำอ่ะที่บรรทุกแบบเนี่ย ที่บรรทุกมอไซค์เข้ามาเนี่ยนะคะ
อ่า
ก็โอ้โห มีเรื่องกันมาเป็นกิโลแล้วแหละแล้ว บีเอ็ม น่ะก็ชนรถกระบะ
รังแกเขาแบบนี้ว่ะ
ลักษณะแบบตั้งใจตบตั้งใจชนน่ะ
เขาเลยเอา
กระบะเสียหลักไปชนกับแบริเออร์เกาะกลางถนนเนี่ยจังหวะเนี้ย
บีเอ็มเอ้ยลูกแม่กูเอ้ย
รถเอาผาดสีขาวที่ขับตามหลังมา
มีกล้องไหม
มีกล้องหน้ารถไงแล้วก็เลยจับภาพนาทีชนไว้ได้
เห็นหมดเลยนะ
แล้วรถเอาผาดเนี่ยแหละเป็นคนลงไปช่วยคนเจ็บในกระบะรู้ป่ะในกระบะลุงกับป้า
อืม
สูงอายุแล้วอ่ะป้าได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยลุงนี่สาหัสเลยอาการลุงคือซี่โครงหักนะคะ
ครับ
ต้องเข้า ICU นะคุณผู้ชมอาการลุงอ่ะก็ดูดิน่าจะเป็นตอนที่จังหวะลุงขับแล้วก็แบบไปกระแทกกับแบรีเออร์ด้านข้างขวามือนี่แหละ ส่วนคนขับ บีเอ็ม ผู้ชายใส่เสื้อเขียวๆอ่ะเขาไม่ได้เป็นอะไรนะก็ลงมายืนดูหน้ารถกระบะของลุงกับป้าหลังจากเกิดเหตุนี่ในเสื้อเขียวเนี่ยที่เห็นแวบๆเนี่ยนะ เพจเฮียขับรถ เพจอีซอขยี้ข่าวอีซอเพจเรสเกลแล้วก็ต๊อกต๊อกอีกหลายคนเลย
อืม
TikToker เอาคลิปมาโพสต์แล้วก็บอกว่าเหตุการณ์ที่2คันไล่ปาดหน้ากันเนี่ย
อ่า
บีเอ็ม อาจจะเบียดเข้าด่านกระบะไม่เปิดทาง บีเอ็ม ก็เลยต้องเบียดออกแล้วก็ไปชนขอบตู้เก็บตังค์หลังจากนั้น บีเอ็ม ก็เลยแค้นไงตามมาเอาเรื่อง แม้ว่าฝั่งกระบะลุงแก่ๆขับรถน่ะลุงก็ยกมือไหว้ขอโทษแล้ว บีเอ็ม ไม่ยอมตามมาไล่บี้อยู่แบบนี้ จนกระทั่งคนขับ บีเอ็ม เนี่ย คือมารู้ข้อมูลว่าอ๋อ คนขับ บีเอ็ม ป้ายแดงเป็นนักการเมืองท้องถิ่นที่ปทุมแล้วนี่เขากำลังลงสมัครสมาชิกสภาเทศบาลแห่งหนึ่งด้วย
อืม โอ้โฮ
เอาละสิ
ครับ
เอาละสิก็ต้องรอดูค่ะว่าตำรวจจะดำเนินการกับคดีนี้ยังไงต่อ
ครับ
แล้วก็เอ๊ะอันนี้มันเป็นอุบัติเหตุหรือว่าเป็นจงใจชนให้คนอื่นได้รับบาดเจ็บอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของตำรวจนะคะ
ครับ บางเพจพวกบรรดาเพจที่ชอบใส่ใจ
อา
ชอบใส่ใจเรื่องที่อยู่ในกระแสเนี่ยเขาเปิดหน้าเลยนะ
ครับ เหรอ
ใช่เขาบอกพรรคบอกอะไรแบบเรียบร้อย
เออ ครับ
อืม